เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มีกลุ่มคนที่ล่าเงือกบนเกาะเขตจริงๆ และคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมด ก็คือนายหัวชาญ พ่อของพระพาย
เพื่ออะไรครับ เขาจะทำแบบนั้นทำไม
เพื่อให้เงือกทุกตนได้เห็นว่ามนุษย์นั้นน่ารังเกียจขนาดไหน จากนั้นเขาก็สวมบทเป็นฮีโร่ เพื่อให้เงือกทุกตนฟังคำสั่งเขาอย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะเรื่องที่ห้ามยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์อีก และผมก็เชื่อว่าพระพายก็คงมีความคิดไม่ต่างจากพ่อของเขา
ถ้าอย่างนั้นผมต้องพาตัวนาวากลับมาให้ได้ ถ้าผมกับนาวาจะรักกันไม่ได้จริงๆ มันต้องขึ้นอยู่กับผมและนาวา ไม่ใช่การกำหนดของใคร
คุณคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาที่แก้กันได้ง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมรู้ครับ ว่าเรื่องนี้มันใหญ่แค่ไหน แต่การที่รู้สึกว่าตายไป โดยที่ยังมีลมหายใจอยู่ มันทรมานกว่านะครับพี่สิงห์ผมเชื่อนะครับ ว่าพี่รู้ดีว่าผมรู้สึกยังไง ผมต้องตามตัวนาวากลับมาให้ได้ ถึงจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม แล้วผมจะพิสูจน์ให้พี่สิงห์เห็นครับ ว่าความรักมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เป็นเงือก หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถรักกันได้ โดยที่ไม่เงื่อนไข
ก็จริง สิ่งที่ผมทำไม่ได้ คุณอาจจะทำมันสำเร็จก็ได้
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน ไม่ต้องบอกใครมันวุ่นวาย